ถ้าขุดดินใส่ กระถางรอรถใส่รถไปใส่กระถางรอรถพี่น้อง ฝนก็สิตกมาแล้วครับ เต็มไปหลายหล่อแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ โอ้คือหนักเตะ เอ้ยสุกดินขึ้นนอนพี่น้อง โอ้ ตกมาเบิ่งฝน ดิน ทำกันหนักว่าสั่นนี่พี่เอ้ย นี่ นี่ของเท่ครับ เทแต่กระถางนะพี่น้อง นะครับ สิปลูกพริกใช้กระถางรอรถพี่น้อง นี่พาเคลียร์ลงกันครับ ปากห้องฟ้าแล้วครับ พี่น้อง ดวงแม่งเหลี่ยมครับ มันครับพี่น้อง มันเป็นนางเหรอมันดีครับ เดี๋ยวไปใส่ทางผุนอีก ตัวนี้ทางเขาฟักอยู่ ครับ ฝนตกฟ้าร้องแล้ว ตกไปแล้วเที่ยวนึงแล้ว มาอีกรอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ยฝนนี่ ตกหลายรอบแล้วมื้อนี้ สองสามรอบแล้วครับ สามที่ได้เต็มกระถาง กระถางละเที่ยวครับ โอ้ กินแมลงแมงไหมก็มันดีครับ แมงเหลื่อมที่มันเข้าฟักแล้ว เป็นนาง เศร้ามันเศร้ากินอาหารนะครับ ต้มขาวดีสะอาดดี อือ ตกมาใส่มันแน่นจริงๆมา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตั้งแต่สิสมขี้ไก่ปลูกนะครับ นี่พี่น้องตัวหนึ่งนี่ ขาวๆครับ จิน มันดีพี่น้อง วิตามินเยอะพี่น้อง ฝาห้องแล้วครับ เดี๋ยวสิได้ ผมก็จะให้เบิ้งซ้ำนี่แหล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ม่อนผลปลูกก้อนนะพี่น้อง สุกมาแต่โพ้นละดินครับ ผมม่วงครับ ผมก็ จบไปเพียงซ้ำนี้แหละครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ